สวัสดีค่ะ อร่อยซอยแตกนะคะ
อร่อยซอยแตก
วันนี้เราพามาที่ร้านหมู
หมูกะชีส
กับชีส
แม่
มาบางแสนทั้งทีต้องกินอาหารทะเล
เดี๋ยว หนูตักอันนี้แล้วนะ
เอาหอยด้วยเอาหอยนะขอหอย
หนูมาถึงก็ บำรุงก่อนเลย
บำรุงกำลังก่อนเลยรอบนี้
บำรุงก่อนเลย
เฮ้ยเนี่ยมีสปาเกตตี้ด้วยอะสุดยอด ดู
ทีละอย่างได้ไหม
นี่มีหลายอย่าง นี่มันนัดเก็ตนี่นะ ไก่
ตามมากที่สุดแล้ว
อุ้ยน้ำจิ้มอะไรอะ
พี่หนุกไม่รับหนูเลยคะ
อยากอยู่แต่ไม่กล้า
อุ๊ย แรงก็ตรงนี้ อันนี้เล่นยังไงอะคะ
อ๋อแล้วยังไงอะคือตักใช้ช้อนตักหรือยังไงเดี๋ยวเราต้องขอคุณข้าวปุ้นมาช่วยสาธิตนิดนึงนะวิธีการกินอะไรนะกุ้งชีสเนี่ยเป็นยังไงมา
นี่เลย
ยังไงอะพี่ทานยังไงอะคุณข้าวปุ้น
เวลาทานชีสนะคะ ถ้าเป็นชีส rainbow อะค่ะใช้แบบถ้าจะเล่นสีต้องเกี่ยว
ว้าว เหมือนทำขนมเลียอะ
เด๋ยว โอ้ยเกี่ยวลายสี ยังไงเนี่ย
อันนี้คือจะมาพาดกับกุ้งหรือว่าอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเขาก็ทานเล่นกันธรรมดาหรือจะเอาแกะกุ้งแล้วก็มาพัน
อ๋อมาพันเล่นอ๋อเดี๋ยวดูนะว่าพี่จะทำให้กุ้งชีสของ
อ๋อ สวยงาม
ร้านเนี่ยสวยได้ขนาดไหน
พี่นุกแกะกุ้งให้หน่อยขอบคุณค่ะ
ว่าละคือชีวิตนี้ทำอะไรเป็นบ้างอะเดียฮะ
ต้องแหมบริการน้องหน่อย
พี่บริการตลอดเลยอะ
โชว์เทพ กุ้งพันอ้อย ไม่ใช่ กุ้งเดี๋ยวหนู
อันนี้สไตล์เดริโยใช่ไหมสไตล์พี่นุกอย่างนี้ค่ะ
พี่นุกไม่ใช่จิ้มแจ่วนะ
เดริโยช้า ในที่สุดกุ้ง rainbow cheese ก็สำเร็จแล้วนะคะเดริโยปล่อยเดริโยไป
เดี๋ยวหนูจะทำให้สวยแล้วค่ะดูนะ
คนที่ชอบชีสบอกว่าอย่าพลาดอร่อยที่สุดอ่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ไปทำโต๊ะนู้นเละแล้ว เราก็ทำโต๊ะนี้เละต่อ โอเค
โอเคชาบูเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่นะน้องเดีย99 บาท
เป็นคนพิถีพิถัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เรื่องมากในการกิน นี่
คืออะไรทำตาปิดๆเนี่ยคืออะไร แล้วไหนของเดียพี่น้องเดียใส่ชีสให้พี่นุกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวขอคลี่ดูหน่อยมันเยิ้มเลยเนาะเนี่ยนี่คือเป็นร่องรอยของชีสที่อยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆค่ะ
รีบทำ ใส่ ใน ร่องรอย
เฮ้ยหอมกลิ่นชีสอะหอมมากเลย อร่อยมากไม่เหนียวเลยดีอะ
มันหอม
มันหอมอะเนาะ
อร่อย พี่นกนี่
อร่อยค่ะอร่อย นี่ได้แล้วต้มยำกุ้งตักขออนุญาตตัดหัวและหางทิ้งนะคะ เดี๋ยว จะมีความเปรี้ยวนะคะและแถมไม่พอมีตะไคร้เนี่ยคือเครื่องของต้มยำเนี่ยครบเลยนะคะไม่ได้หวงเขาเรียกว่าไม่ได้หวงเครื่องปรุงเลย สุดยอด เอางี้เดีย พี่ว่าไม่พูดร่ำทำเพลงแล้วเพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ใครที่มาร้านมู๋กะชีสที่บางแสนนะคะแล้วบอกว่ามาจากรายการอร่อยซอยแตกที่นี่เขาจะให้ชีสเรนโบว์
ชีส เรนโบว์
ฟรี1 ถาด
1 แล้วพบกันใหม่นะคะ ว่าเราจะพาไปทานที่ไหนรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
อยู่ที่ไหนตรอกไหนซอยไหนเราก็จะไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย เอาบ๊ายบายแล้วเนี่ย อาหารจานเด็ดไม่ว่าจะอยู่ซอกซอยไหน
พวกเราจะไป